เราจะเห็นว่า ส่วนประกอบของภาพฉาย การให้เกิดภาพนั้นแน่นอนครับ มันต้องมี แหล่งกำเนิดแสงไม่ทราบเห็นหรือไม่นะครับ เป็นหลอด ซึ่งหลอดเนี่ยนะครับ ได้ปรับเปลี่ยน วิวัฒนาการของหลอดฉายจากหลอดฉายต่างๆมากมายจนกระทั่งเป็นหลอดไอโอดีนจนกระทั่งเป็นหลอดที่ ที่เราเรียกกันว่าฮาโลเจนให้แสงสีขาวแล้วก็ทนทาน นะฮะเป็นหลอดฉาย อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ แหล่งกำเนิดแสงนั้นถ้าแสงมันกระจายอยู่รอบตัว เราก็ต้องการที่จะ เอาแสงที่มันฉายไปด้านหลังนั้นมาใช้ด้านหน้าด้วย เราก็มี reflect reflector ซึ่งทำจากวัสดุหลายอย่างเช่น เป็น กระจก กระจกเงาเป็นกระจกเงาโค้งนะเป็นเลนส์โค้ง นะฮะ หรือไม่ก็เป็น ตัววัสดุที่เป็นโลหะนะครับทำเป็น เลนส์หนึ่งโค้งส่วนนี้ นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการสะท้อนแสงส่วนเกินส่วนเหลือ ที่ออกไปด้านหลังให้พุ่งมาด้านหน้า เสร็จแล้วก็จะมีเลนส์รวมแสงชุดเลนส์รวมแสง นะครับ เลนส์รวมแสงเหล่านี้ทำหน้าที่ในการที่จะ เก็บแสงที่กระจายโดยรอบของตัวหลอดแสงนั้นให้ส่องผ่านมาเป็นชุดของเลนส์ นะฮะ เป็นชุดของเลนส์รวมแสง ตอนนี้ก็จะต้องผ่านมา อย่างประตูฟิล์ม ด้านหน้าซึ่งประตูฟิล์มนั้น ก็จะไปประกอบไปด้วย ช่องทางที่จะวางแผ่นสไลด์ นะ ส่วนที่วางแผ่นสไลด์ มักจะเสียบลงไป และก็สามารถจะบริหารได้ด้วยมือเลื่อนไปเลื่อนมาได้เราถึงเรียกว่าสไลด์นี่แหละครับ จากกล้องอันนี้จากจากเครื่องรุ่นนี้นะครับถึงจะเห็นว่ามันสามารถจะเลื่อนได้ นะฮะ เป็นที่วาง แผ่นสไลด์ แล้วก็ผ่านแสงจะผ่านไปยัง องค์ประกอบสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เลนส์ฉาย มักจะเป็นชุดของเลนส์ ประกอบไปด้วยเลนส์โค้งหรือเลนส์นูน นะเลนส์โค้งไปด้านหน้าคือเลนส์นูนนะครับ เป็นชุดของเลนส์นูนโดยสามารถที่จะปรับ ช่องว่างระหว่างชุดของเลนส์นูน นะครับทำให้มีการขยายภาพ ขยายภาพได้ นะครับ พูดก็พูดซะเลยว่า เครื่องฉายสไลด์นี้มันจะมีความร้อน มันมีตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เครื่องฉายสไลด์นั้นสมบูรณ์ก็คือพัดลม ซึ่งตอนนี้มันอยู่กันด้านในนะมีพัดลม พัดลมเนี่ยเขาบอกว่าตามหลักการเลย ก่อนที่จะเปิดเครื่องฉายสไลด์นะครับ เปิดเปิดไฟ ให้พัดลมทำงานต้องให้พัดลมทำงานก่อน โดยมากจะมีเครื่องสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนี้ต่างหากจากแสง ต้องเปิดให้พัดลมทำงานเสียก่อน แล้วเมื่อปิดไฟหรือปิดหลอด จะต้องให้พัดลมทำงานต่อไปอีกสักพักหนึ่ง จริงๆแล้วเขาบอกว่าประมาณ ห้า นาที บางแห่งก็บอกว่าให้ สิบ นาทีเลย เพื่ออะไรครับ เพื่อระบายความร้อนให้เย็น เนื่องจากหลอดฮาโลเจน หรือหลอดไอโอดีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีความร้อนสูงมากนะครับ เมื่อความร้อนสูงเช่นนี้ ถ้าเราปิดพัดลมเลย อากาศข้างนอกก็จะทำให้เกิดการจะเรียกว่าไงเดียเกิดการเกร็งเกร็งตัวหรือเครียดที่ผิวของตัวหลอดทำให้หลอดแตกหรือบวมได้ ก็จะเสียหาย แล้วเลนส์เองตัวเลนส์เองก็อาจจะเสียหายได้นะครับ ฉะนั้นต้องจำเสมอว่าเมื่อปิดหลอดไฟอย่าเพิ่งปิดพัดลมนะครับ ให้พัดลม และหลักการอันนี้เครื่องฉายทุกชนิดเลยครับขอให้จำไว้เลยว่าเครื่องฉายทุกชนิดเลยครับจำเป็นที่จะต้องเปิดพัดลมเอาไว้หลังจากปิดไฟเสมอนะครับ